ค่ะมาอีกแล้วนะคะอีกหนึ่งคันนะคะ และนี่ก็คือเป็นตัว Next Gen Everest Wildtrak นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะต้องบอกว่าสีนี้จะไม่ค่อยเห็นนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเองค่ะสำหรับรุ่น Everest Wildtrak นะคะสำหรับสีนี้นะคะไม่มีราคาค่าตัวนะคะ เพิ่มแต่ว่าจะต้องออเดอร์เป็นพิเศษนะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่1ล้านนะคะ922,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ แบบเทอร์โบคู่นะคะ ตัวนี้ 210 แรงม้านะคะ 500 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ จับคู่กับเกียร์ออโต้ 10 สปีด เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้นะคะ ชุดแต่งมูลค่า 500,000 บาทนะคะ มีอะไรบ้างและตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเข้าไปบ้างค่ะ เดี๋ยวด้านหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวม่อนให้ดู อันนี้เราเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เป็น FORD นะคะ เป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษซึ่งเป็นสีดำด้านนะคะ จริงๆก็สามารถเลือกสีได้เหมือนกันว่าต้องการเป็นสีอะไรนะคะสำหรับอะคริลิกด้านบนของตัว Everest Wildtrak นะคะ ก็จะมาเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้ ไฟส่องบริเวณกระจังหน้านะคะ เป็นสีส้มนะคะ เพื่อจะได้ตัดกับตัวสีรถด้วยนะคะ ให้เพิ่มความโดดเด่นเข้ามานิดนึงค่ะด้านหน้านะคะก็ใส่เป็นชุดวิกเตอร์นะคะ เป็นรุ่นใหม่ปี 2023 จะมีคำว่าวิกเตอร์นะคะ อันนี้ เรา custom สีนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะทำสีเดียวกันกับตัวรถคือสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็ตัดด้วยดำด้านนะคะ เพื่อให้มัน match กับตัวในส่วนของตัวคิ้วล้อ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อนั่นเองค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยนะคะ เตือนกันชนด้านหน้าค่ะ มีในส่วนของตัวระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ESP และป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ พร้อมกับระบบ Electric Brake Booster นะคะ หรือระบบช่วยเบรกฉุกเฉินนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัวระบบ HLA ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะคะ แล้วก็มีระบบ ROM นะคะ ป้องกันการพลิกคว่ำนั่นเองค่ะ รุ่นนี้เราให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวเบรกมือไฟฟ้านะคะ และสำหรับด้านหน้านะคะ ไฟหน้ายังเป็นแบบ Matrix LED นะคะ ไฟดวงนี้นะคะ เปิดปิดไฟสูงให้แบบออโต้นะคะลดการแยงตานะคะสำหรับคันที่สวนเลนมานะคะ พร้อมกับ เพิ่มความสว่างให้กับวงเลี้ยวนะคะ เวลาที่เราเลี้ยวซ้ายหรือว่าเลี้ยวขวานั่นเองค่ะ ให้ดูนิดนึงค่ะ มีเตือนกันชนหน้าหลังให้ด้วยนะคะ และสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับระบบ Stop and Go นะคะ หรือระบบ Adaptive Cruise Control พร้อมเบรกให้อัตโนมัตินั่นเองค่ะ ด้านข้างของตัวสเกิร์ตนะคะของตัว Victor ค่ะ เรา ทำเป็นสีดำเงานะคะ เพื่อให้ตัดกับในส่วนของตัวล้อนะ ตัวล้อตัวนี้นะคะพระเอกของเราเลยนะคะ ตัวนี้ขับมาบอกเลยว่าดูรวยทันทีนะคะชุดล้อนะคะเราใช้เป็นตัวล้อ Vageforde นะคะ ตัวนี้เป็นลายแบบนี้เลยนะคะ ของเขานะคะเลือกเป็นสีดำเงานะคะ ตัวยางนะคะเลือกเป็นมิชลินนะคะ ตัวนี้ก็เป็นของ SUV นะคะ เพราะว่าจะเน้นในเรื่องของความเงียบนะคะ เสียงจะค่อนข้างเงียบค่ะตัวนี้ค่ะด้านในนะคะเห็นเขียวๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรก Brembo นะคะ New Cayenne หรือว่า Panamera 20Z นั่นเองค่ะ ตัวจานนะคะอยู่ที่ 405 นะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็เพิ่มในเรื่องของการเบรกระยะเบรกสั้นลง แล้วก็เบรกแล้วหัวไม่ทิ่มนะคะสำหรับตัว Everest Wildtrak มาพร้อมกับกล้องมอง 360 องศารอบคันนะคะ แล้วก็พร้อมกับตัวระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตานะคะ จะโชว์ไฟบริเวณกระจกด้านในค่ะตัวนี้ค่ะ กุญแจเป็นแบบ Smart Keyless นะคะ จะใช้วิธีการสัมผัสในการล็อก แล้วก็เวลาเปิดสามารถเปิดได้เลยนะคะ เพียงแค่เรามีกุญแจอยู่ที่ตัวเราไม่เกิน 1 เมตรนะคะราวหลังคานะคะ จะแตกต่างจากรุ่น Everest Titanium Plus นะคะ ตรงนี้จะมีความเว้านะ สามารถมัดรัดของได้นะคะนี่ใช้งานได้จริงนะคะ มาดูด้านหลังนิดนึงค่ะสำหรับตัวเจ้า Everest Wildtrak นะคะ ไฟด้านหลังนะคะ เป็นไฟแบบ Signature นะคะ LED เต็มดวงค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวกล้องมองถอยจอดด้านหลังเช่นเดียวกันนะคะ ระบบความปลอดภัยก็จะมีเตือนกันชนด้านหลัง แล้วก็แจ้งเตือนนะคะ เวลาถอยออกจากซองนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวชุดวิกเตอร์อันนี้เราจัดเต็มนะคะ เพิ่มสปอยเลอร์เข้ามานะคะ พร้อมกับทำสีบรอนซ์เงินตัดนะคะดำด้านเพิ่มความสปอร์ตนะคะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะ น้อยแต่มากนะคะสำหรับในเรื่องของตัวชุดแต่งค่ะ ด้านหลังเช่นเดียวกันสเกิร์ตด้านหลังเนี่ยตัวท่อนะคะ เราเลือกเป็นแบบท่อเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ทำสีให้เป็นบรอนซ์เงินตัดดำด้านนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวโลโก้เป็น Everest Wildtrak สีดำด้านของเขาแล้วก็จะมี4x4นะคะ เป็นเอกลักษณ์นะคะ เดี๋ยวพาไปดูภายในนะคะว่าคันนี้ทำอะไรบ้างนะคะตัวนี้เราเพิ่มในส่วนของตัวลำโพง 12 จุด B&O นะคะจะให้ฟังเสียงนิดนึงค่ะ อันนี้ให้ฟังเสียงนิดนึงนะคะ
เคยเจ็บช้ำเท่าไรหัวใจไม่เคยจำซ้ำๆคงชินไม่เท่าไรแค่ได้เจอเธอต่อไป3 ปีต่อไป ก็รู้เธอไปกับใครแน่ๆแค่ผ่านมาจากฉันก็รู้ว่าเธอไปกับเขา
พอเป็นน้ำจิ้มนะคะสำหรับในเรื่องของตัวชุดลำโพงนะคะ ตัวลำโพงนะคะเราเปลี่ยนเพิ่มนะคะใส่เป็นตัว B&O นะคะซึ่งอยู่ในตัว Raptor V6 3.0 นั่นเองค่ะ อันนี้เราใส่ลำโพงทั้งหมด 12 จุดนะคะ เดิมของเขาจะมีอยู่ที่ 9 จุดนะคะ พร้อมกับ sub นะคะเป็นของ JBL นะคะเป็นแบบ built-in ตู้นั่นเองค่ะ ก็เพิ่มความสวยงามนะคะ งานเนียนมากเลยนะคะตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เบสลูกค้าสามารถปรับได้ตรงนี้นะคะ เพิ่มเสียงเบสนะคะ เพิ่มความเร้าใจแล้วก็อรรถรสในการขับขี่นั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ เราอัปเกรดเป็นแบบ กล่อง Android เข้าไปนะคะ เป็นแบบ Full Option นะคะ ตัวนี้ก็สามารถอัปเกรดได้นะคะ YouTube ดูเป็นแบบพรีเมียมได้เลย ดูหนังฟังเพลงนะคะ Netflix มีทุกอย่างให้นะคะ ตัวนี้ก็ออปชันค่อนข้างเต็มแล้วก็ค่อนข้างครบนะคะ ในส่วนของตัว หน้าจอนะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จ wireless ไร้สายให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พวงมาลัยนะคะสำหรับตัว Everest Wildtrak ค่ะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ น้ำหนักเบานะคะ ให้เกิดความหน่วงแล้วก็ถ่วงตามอัตราความเร็วที่เราขับขี่นั่นเองค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะมี Airbag ให้ทั้งหมด 7 ลูกนั่นเองค่ะให้ดูเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นิดนึงนะคะ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับนะคะเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ระบบช่วยถอยจอดเข้าซองอัตโนมัตินะคะ โดยที่เราไม่ต้องจับพวงมาลัยใดๆนะคะโหมดการขับขี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ มีทั้ง 4L 4H แล้วก็ 2H นั่นเองค่ะเดี๋ยวให้ดูภายในรวมๆนิดนึงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภายในแล้วก็ภายนอกรวมๆนะคะสำหรับตัวเจ้า Everest Wildtrak นะคะลืมให้ดูเบาะแถว 3 นะคะ แถว 3 เนี่ยจะปรับแบบไฟฟ้านะคะ แล้วที่สำคัญนะคะฝาท้ายเป็นเตะเปิดแบบ hands-free นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็เพิ่มในเรื่องของตัวสัมภาระในการวางสิ่งของนะคะ ก็ค่อนข้างวางได้เยอะนะ จริงๆแถว 2 สามารถวางเรียบได้ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญรุ่นนี้เป็นแบบหลังคา moonroof นะคะ สามารถเปิดได้ทั้งม่านกระจกนะคะ รับแสงแดดหรือรับลมสามารถเปิดกระจกได้เลยค่ะ ก็เพิ่มความหรูหราให้กับตัว SUV หรือว่า 7 ที่นั่งเข้าไปอีกนะคะ ตัวนี้ค่ะ ค่ะฟังนิดนึงค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ รอรถไม่นานนะคะ ตอนนี้เรามีรถพร้อมส่งมอบแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเทาสีขาว ตอนนี้ลูกค้าสามารถรับได้เลยค่ะ อัตราดอกเบี้ยไม่แพงค่ะ 1.89% เท่านั้นเองค่ะ ดาวเริ่มต้นที่ 25% นะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถกดติดตามนะคะ แจ้งเตือนนะคะของช่อง Ford by Monsri ไว้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ม่อนขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ